ช่วงนี้ผมได้ทำแผนการเงินให้หมอหลายคนนะครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบประกันให้หมอด้วย แล้วก็พบว่า
อืมทำไม อืม
เละ
ถึงขนาดนั้นยังไงครับพี่นิก
เละเทะเลยถามหมอเลยว่าหมอซื้อไปได้ยังไงในตัวเนี้ยหรือหมอแบบนี้มันไม่เหมาะกับหมอนะ หมอบอกว่าอะไรไหมครับ
อืม อืม
หมอบอกว่าอ๋อก็ตัวแทนบอกว่าตัวนี้ดีเออคนนู้นก็บอกว่าดีเอาตามเอางี้แล้วกันเออมันน่าจะได้เนาะน่าจะเก็บตังค์ได้แบบออมทรัพย์อย่างนี้ก็น่า
เอ้า
จะไหวนะจ่ายสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออคือง่ายๆหมอไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ แน่นอนครับ
<laughs>
หลายหลายท่านก็เป็นแบบนั้นนะครับก็มาพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณนะครับสิ่งที่นี่พี่นิกพูดมาบังเอิญไปสอดคล้องกับบทวิจัยของ www.advisory.com ที่อเมริกาพี่นิก
ครับ
เขาไปวิจัยว่าหมอหลายๆท่านซึ่งอยู่ในที่อเมริกาก็เป็นหมอเป็นอาชีพที่รายได้ดีมั่นคงแข็งแรงก็คล้ายที่ไทยนะ
อือฮึ
แต่ปัญหาก็คือหลายๆคนไปเจอปัญหาทางการเงินเกษียณแล้วไม่สามารถเป็นสุขเกษียณสุขได้อย่างที่ควรเป็นทั้งที่ทำรายได้มาเยอะมาก
อือฮึ
หรือบางคนก็ประสบปัญหาตั้งแต่ตอนยังไม่เกษียณเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว1 ใน 10ความผิดพลาดที่ทำซ้ำๆคล้ายๆกันก็คือที่อเมริกาเขาบอก survey ก็คือเรื่องประกันครับพี่นิก
อือฮึ
เขาบอกหมอที่อเมริกามีประกันไม่เพียงพอส่วนใหญ่จะมีประกันไม่เพียงพอ
อ้าวก็ไอ้อย่างนี้ก็ไม่เหมือนหมอไทยเลยหมอไทยที่ผมเจอนี่แบบออกแนวแบบ ตัวแทนว่าไงกูก็ว่างั้นนะ
ก็ไม่แน่ใจที่อเมริกาจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับก็คือ
<laughs> ครับ
ที่อเมริกาเนี่ยประกันที่มี ไม่เพียงพอกับความเป็นหมอ
อือฮึ
ความไม่เพียงพอคือว่าเวลาซื้อประกันเนี่ยก็จะไม่ได้คำนวณว่าควรต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอไงพี่นิก
อ๋อ อ๋องั้นคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เริ่มคล้ายกันไหม
ตรงรายละเอียดเริ่มคล้ายเริ่มคล้าย
เออเช่นนะครับคำว่าไม่เพียงพอจะเกิดสองสาเหตุหนึ่ง ประกันแล้วเงินเอาประกันที่เขาเรียกเอาประกันเวลาที่เกิดเหตุจะต้องจ่ายอะไร เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ซื้อว่าไม่เพียงพอรองรับแต่แรกกับสองไปเลือกแผนประกัน ไว้ผิดไอ้แผนประกันที่ผิดเลยส่งผลให้เงินเอาประกันหรือทุนประกันที่ควรต้องได้กลายเป็นไม่เพียงพอไป
อ๋องั้นเหมือนเลย
เริ่มเหมือนแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่เริ่มเหมือนอะเหมือนเลยจานอันเนี้ย
เหมือนเหมือนกันใช่ไหมโอเคนะเช่นเรายกตัวอย่างแบบนี้พี่นิก
<laughs> ครับ
หมอเนี่ยพอสมมติว่าเริ่มจบมาใหม่ๆปั๊บหมอหลายท่านที่อเมริกาก็บอกว่าเป็นหมอที่พอเริ่ม intern เข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเริ่มต้องใช้ทุนอ่ะพี่นิก
อ่าใช่
ตอนเรียนก็เขาตอนเรียนบางท่านไปเรียนแล้วใช้ทุนนะต้องพอใช้ทุนแปลว่าค่าเรียนถูกในตอนนั้นนะ แต่จบมาต้องมีหนี้นะ
ก็จบมาพร้อมหนี้ครับ
มีหนี้เลยต้องทำงานที่รับใช้โรงพยาบาลตามทุนนี้ก่อนนะแต่ที่บังเอิญว่ารับใช้โรงพยาบาลนี้แน่นอนรายได้ไม่สูงไงพี่นิกด้วยรายได้ที่ไม่สูงก็เลยส่งผลให้เป็นไงก็อยากจะเปลี่ยนที่เพื่อให้รายได้สูงขึ้นแต่เปลี่ยนที่ต้องเอาเงินมาเคลียร์ทุนที่ค้างอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจ่ายต้นสังไอที่สัญญากันไว้2 ล้าน 3 ล้านเลยว่าไปก็จ่ายใช่ไหม
โอ้ย
แล้วก็เปลี่ยนโรงพยาบาล
มี
อ่า
อันนี้เป็นเพื่อนผมเลยครับ
ครับ
เป็นหมอเนี่ยแหละ
เออ
ใช้ทุนอยู่2 ปี หมด
ครับ
คือเอาเงินที่บ้าน โปะ
อืมก็คือเอาเงินไปเคลียร์ค่าสัญญาไปเลยถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
ใช่นั่นแหละนี่คือบางคนเป็นแบบนี้คือบางทีเอาเงินที่บ้านหรือบางทีอาจจะไปกู้แบงก์แล้วก็มีนะเพื่อจะเคลียร์สัญญาจะได้ไปทำงานที่ที่อยากไปอ่ะใช่ไหมงั้นผลก็เลยมีหนี้บางคนสตาร์ทเริ่มต้นก็เป็นหนี้ละ ใช่ไหมเป็นหนี้พอเป็นหนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยบอกว่าถ้าเกิดพลาดพลั้งเกิดเสียชีวิตก่อนขึ้นมาล่ะแล้วหนี้ใครเคลียร์ถูกไหมงั้นประกันที่มีบางทีก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องหนี้สินว่าที่ค้างอยู่หมอจะซื้อประกันเพียงแค่ เท่าที่อยากซื้อหรือซื้อเพื่อช่วยใครผมไม่รู้ที่อเมริกาเขามีซื้อช่วยกันไหมนะแต่ที่
อืม
เขา survey มาคือประกันมักจะไม่เพียงพอหรือประกันบางอย่างพี่นิกเช่นบางคนก็เริ่มสร้างฐานะมีครอบครัวกันแล้วนะพอมีครอบครัวหมอก็ไม่ได้คำนวณว่าสมมุติวันนี้ถ้าเกิดเหตุกับหมอขึ้นมาปั๊บถ้าจะให้ครอบครัวอยู่ต่อให้ลูกอยู่ต่อแล้วคงไลฟ์สไตล์ความเป็นลูกหมอต่อไปได้เขาจะต้องมีเงินทิ้งไว้เท่าไหร่
อ๋อ
นี่คือหนึ่งในวิธีการคำนวณทุนประกันแบบง่ายๆก็คือลองคิดภาพวันนี้ถ้าไม่มีเราแล้วอะเราไม่มีเราหมายถึงไม่ผมเป็นหมอสมมติผมเป็นหมอนะถ้าผมไม่อยู่แล้วจะให้ครอบครัวผมอยู่แบบครอบครัวหมอต่อไปนะต้องเข้าใจนะไลฟ์สไตล์แต่ครอบครัวไม่เหมือนกันยังมีคำกล่าวคำหนึ่งเขาบอกว่า ระวังความสะดวกสบายวันหนึ่งจะกลายเป็นความจำเป็นแค่ความสบายนะเดิมทีสมมุติเมื่อก่อนพี่บ้านไม่มีแอร์ใช่ไหมอยู่กันได้ใช่ไหม
ครับ
ก็ไปซื้อแอร์มาติดหน่อยหลังจากติดแอร์ไปแล้วจะกลับเป็นไปไม่ติดอีกได้ไหม
อ่า
เอาแอร์เสียทำไงต้องซื้อใหม่ไหม
ผมเป็น
ซื้อใหม่หรือว่าไม่กลับมาใช้พัดลมแล้วนะพี่ <laughs> ไม่ใช่
ผมเป็นนึกถึงคำโบราณได้คำหนึ่งอาจารย์
ว่าไงครับ
เข้าอย่างราชาออกอย่างยาจก ไม่บอกแล้วกันนะครับว่าคำนี้มาจากไหนแต่คิดกันเอาเอง
<laughs> งั้นไลฟ์สไตล์ที่เรารับเข้ามาแล้วบางทีมันเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้ไปแล้วงั้นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวของหมอเองบางทีวันหนึ่งถ้าโชคร้ายไม่มีหมออีกต่อไปแล้วเนี่ยคำถามคือต้องการให้ครอบครัว ต้องทนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไหมต้องให้ลูกเปลี่ยนโรงเรียนไหมต้องให้ ครอบครัวเปลี่ยนหมู่บ้านที่จะอยู่ไหม
<laughs> ครับ
บางทีผ่อนบ้านอยู่ไงใช่ไหมผ่อนบ้านอยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
มีทุกอย่าง facility ที่เขาคุ้นเคยเพื่อนบ้านที่เขาคุ้นเคยถูกปะถ้าต้องเปลี่ยนไปอยู่ในที่ที่เขา ไม่คุ้นเคยเขาไม่คุ้นเคยไปมันเล็กลงทุกอย่างไม่สะดวกสบายเท่าเดิมเนี่ยเขารับได้ไหมแล้วอยากให้มันเป็นแบบนั้นไหมไอ้เขารับได้แต่เราอยากให้เป็นแบบนั้นไหมไอ้นี่คือหนึ่งในการคำนวณทุนประกันที่ต้องมีครับพี่งั้นก็
อือฮึ
survey ที่หมอที่อเมริกาพบว่าหลายคนซื้อก็ไม่ได้คำนวณหรือคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ว่าเท่าไหร่ถึงควรต้องเพียงพอสำหรับประกัน หรือแม้กระทั่งประกันบางอย่างเป็นประกันพวกออมทรัพย์เพื่อไว้เป็นหนึ่งในแผนการเสียที่ปลอดภัยอ่ะ
อือฮึ
มันควรต้องมีสักสัดส่วนทั้ง 20% ของแผนเกษียณอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เวลาซื้อประกันออมทรัพย์บางทีก็ดันซื้อเลือกออมสั้นๆแล้วขอคืนมาเร็วๆเลย พอคืนเร็วๆก็ดันใช้หมดก่อนดีมันก็เหลือไม่เพียงพอถึงวันเกษียณไงนั้นดังนั้นหลักการซื้อประกันออมทรัพย์จริงๆมันควรซื้อเพื่อได้เงินมาใช้ตอนที่ยังมีรายได้หรือตอนที่ยังไม่มีรายได้ดีกว่า
อืม อือฮึ
ควรต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีประกันอะไรอีกอะที่ควรต้องซื้ออย่างเพียงพอเช่นหมอเองก็สามารถเป็นโรคร้ายแรงได้ไหมพี่
อืมผ่าเขาอะตัวเองเป็นได้ไหม
โอ้บางทีก็ สามารถให้เพื่อนหมอด้วยกันผ่ากันด้วยได้ไหมใช่ไหม
เออ <chuckles> หรือหมอจะผ่าตัวเองอะครับ
เออใช่ไหมคือวันหนึ่งจะไม่เป็นอย่างนี้พี่นิกถ้าเกิดเจอโรคร้ายแรงบางโรคเช่นไตวายเรื้อรังอะไรพวกเนี้ย
<chuckles>
มันก็จะทำให้สูญเสียความเป็นหมอได้เลยนะเพราะเป็นไตวายเรื่องร่างกายมันจะ weak มากหรือเป็นมะเร็งให้คีโมร่างกายมัน weak เนี่ย หมอผ่าตัดจะยังไปกลับไปผ่าใครได้ไหมตอนนี้
อืม
อ๋อหรือบางคนเป็นนักกายภาพถูกปะ
ครับ
ต้องใช้กำลังนะเกิดร่างกาย weak เนื่องจากโรคร้ายแรงบางโรคมันเป็นไงฮะกลับไปทำหน้าที่หารายได้แบบนั้นไม่ได้แล้วถูกปะ
ครับ
พอทำหน้าที่เป็นหมอไม่ได้รายได้หายแต่ค่าใช้จ่ายมันยังอยู่ไงควรต้องบริหารความเสี่ยงตรงนี้ไว้สักเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าถึงวันนั้นถ้าโชคร้ายวันนั้นมาเยือนจริงๆถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะเรื่องมันไม่ได้ว่าคือเราไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี่ยรอบนี้ผมเองเพิ่งไปงานเลี้ยงรุ่นมาเมื่อวานนี้รุ่นผมก็มีอยู่คนหนึ่งก็คือเป็น ติด top ด้านการเงินของรุ่นพูดง่ายๆนะ
อือฮึ
บริหารเขามีธุรกิจอื่นด้วยนอกเหนือจากรับราชการก็ธุรกิจก็รายได้ดีมีเงินเก็บเป็นสิบสิบล้านละคนนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาที่เจอของล่าสุดก็คือเขาอยู่ๆเป็นเขาเรียกกล้ามเนื้อหรืออัมพฤกษ์อ่อนแรงอะไรเนี่ยทำให้กล้ามปากเบี้ยวไว้ครึ่งซีกหน้าครึ่งซีกตาเตอขยับไม่ได้ไปฝั่งหนึ่งอะ
อือฮึ อือฮึ
เป็นคนที่ดูแลร่างกายดีมากออกกำลังกายต่อเนื่องตลอดเลยนะเหล้าเลิกก็ไม่ค่อยกินเนี่ยอาจจะผิดที่ไม่กินเหล้าเหมือนผม <laughs> แต่อยู่ๆเกิดแบบนี้ขึ้นมาสมมุติถ้าเกิดว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาปั๊บยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมไหมถ้าคนเป็นหมอนึกภาพใช่ไหม
<chuckles> อือฮึ
เขาทำงานไม่ได้เหมือนเดิมรายได้มันไม่เหมือนเดิมหรืออาจจะหายไปเลยแต่ค่าใช้จ่ายยังอยู่ควรต้องบริหารความเสี่ยงวางประกันพวกนี้ไว้เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนั้น www.absolute.com ที่อเมริกาเขาสำรวจแล้วก็พบว่าหมอที่อเมริกาโดยส่วนใหญ่มีประกันไม่เพียงพอรองรับเรื่องพวกนี้
ครับ
และนอกจากนี้ยังมีประกันอะไรบางคนนะเช่นประกันวิชาชีพทางการแพทย์ครับพี่นิกแล้วกำลังทำงานอยู่ดีเก็บค่าไอ้ doctor fee มารอบหนึ่งวันเนี่ยจะได้สักสมมตินะค่า doctor fee รอบละ400ต่อคนถูกไหมวันนี้มีคนป่วยมา10คนจะได้สัก 4,000 ใช่ไหมเก็บไป 4,000 4,000 4,000 เก็บมาได้ไม่ทันเท่าไหร่เลยพี่นิกโดนลูก คนป่วยคนหนึ่งฟ้องมาทีเดียว2 ล้านต้องทำงานกี่วันถึงใช้หนี้2 ล้านได้หมดเนี่ยใช่ไหม
<chuckles>
ถูกไหม นั้นต้องทำไงควรต้องวางมีประกันวิชาชีพการแพทย์เผื่อความเสี่ยงไว้ไหมเหมือนกับประกันรถคนซื้อใช่ไหมประกันรถเราซื้อแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายเสียเวลาแค่ซื้อไม่เสียเวลาไม่ชนมาประกันเคลียร์เองแหละแต่เรื่องอื่นที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เสียเวลาบางทีมันถึงขั้นแบบหมดเนื้อหมดตัวได้เลยนะเป็นหนี้เป็นสินได้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้น ประกันเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการเงินที่ advisory.com สำรวจแล้วที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีประกันไม่เพียงพอส่วนที่ประเทศไทยหมอไทยที่เราเจอมาส่วนใหญ่ว่าบางทีซื้อประกันก็แบบงั้น ก็ลดหย่อนภาษีสั้นๆไว้ก่อนถูกปะแล้วไม่ได้คำนวณคำนึงว่าเฮ้ยต้องซื้อประกันแผนไหนถึงจะเหมาะความเป็นหมอ
โอ้โฮ
ภาษียังไงก็ต้องลดอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
ยังไงซื้อ4 ปีก็ซื้อใหม่อยู่ดีใช่ปะ
อา
ซื้อแบบ5 ปีมาซื้อใหม่อีกจะซื้อใหม่อีกทำไม ถ้าจะซื้อให้มันสอดคล้องกับแผนการเงินองค์รวมซึ่งนั่นก็แปลว่าต้องมีการทำแผนการเงินองค์รวมก่อนแล้วมาค้นหากันว่าประกันควรมีประกันแผนไหนถึงจะเหมาะกับเป้าหมายทางการเงินและควรต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเยอะเกินไปก็ไม่ดีเราบางทีเราเจอที่ซื้อเยอะเกินก็มีใช่ไหม
โอ้โห50-60เล่ม <laughs> ขนมาแบบขนมาวางกองแบบปึ๊บปึ๊บจากพื้นอ่ะถึงโต๊ะ
ซื้อ ใช่ไหม
โต๊ะสูงประมาณ 80 เซนนะกองทับกันนะคิดดูแล้วกันครับ
ต้องสอบ ถ้าซื้อเยอะเกินไปไม่ได้คือประกันมันไม่ใช่การลงทุนที่ผลตอบแทนอะไรสูงมากมายถ้าเยอะเกินไปมันบางทีเงินจมโดยใช่เหตุเหมือนกันไง เห็นไหม
ใช่ครับ
งั้นซื้อให้เหมาะสมและควรต้องซื้ออย่างเพียงพอแต่อย่าเยอะเกินครับ
ใช่ครับไม่งั้นนะพอที่ปรึกษาการเงินมาเห็นนะครับเปิดบางที ออกมา <laughs> หน้าหนูเลยคือโอ้หมอเอางี้เลยเหรอโอ้หมอซื้ออันนี้เหรอ <laughs> ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นิดนึง
งั้น นะครับนี่ก็คือข้อมูลจากทาง www.advisory.com ที่อเมริกาแล้วเพื่อนๆดูคล้ายๆหมอไทยไหมนะครับคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ
ครับ
ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับก็ หมอท่านใดอยากจะให้เราช่วยวางแผนการเงินให้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผ่านQR code ข้างล่างนี้นะครับหรือลิงก์ใต้ description นี้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ